สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมา update กาบหอยแครงนะครับ ซึ่งมีคนถามเยอะมากนะครับในช่องนะครับ ก็บอกว่า ให้ผมเนี่ย update กาบหอยแครงให้ดูหน่อยนะครับ ก็ อัปเดตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูแลกาบหอยแครงเลยนะครับ ขนาดหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ก็คือ ผมยังไม่สามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงนะครับ ก็เลย พูดง่ายๆก็คือว่า ผมไม่ได้สาย กาบหอยแครงหรือหยาดน้ำค้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือผมเลี้ยงไว้แบบ คือเอาไว้ชมเอาไว้ดูนะครับ ให้เด็กๆดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไว้ศึกษาแค่นั้นนะฮะก็ไม่ได้เป็นงานหลักของผมนะครับ ซึ่งกาบหอยแครงวันนี้ก็ไหนๆก็มาอัปเดตแล้วนะครับ ก็ ของผมนะครับ มันก็ยังไม่ได้ตายอะไรนะครับ มันก็ยังอยู่นะครับ ซุกมอสอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมไม่ได้ดูแลนะครับ ไอตัวใบหยักก็ยังอยู่นะครับ แต่ก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ เพราะเขาโดน เนี่ยครับ เขาโดนเพี้ยอ่อนนะครับ ความจริงถ้าเราโรยสตาร์เกิลจีดูแลดีๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่เวลาโรยสตาร์เกิลจีไปแล้วเนี่ยสตาร์เกิลจีมันก็จะมีหมดอายุนะฮะสตาร์เกิลจีก็จะมีอายุประมาณ40 ถึง45 วันนะฮะ นะครับ เขาก็ซุกๆอยู่นะฮะ บางทีก็แตกหน่อ นะฮะ ก็มีนะฮะแตกหน่อแต่ตรงนี้แสงไม่ค่อยมีนะครับ ผมไม่ได้ขยับนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็แตกหน่อนะครับ มีเหมือนกันนะฮะ นะฮะแตกหน่อนะครับ ก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่านะครับเขาก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ อันนี้โดนเพี้ยแล้วนะฮะเพี้ยหอยนะครับ ก็มีนะครับ อันนี้มันขึ้นมาเองนะครับ มันขึ้นเป็นกระจุกกระจุกอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวยกมาให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ มัน ตรงนี้มันไม่ได้รับแสง นะฮะฝนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางต้นก็จะตายแล้วนะครับ แต่ก็ แตกเต็มเลยนะฮะอันนี้ด้วยที่ว่าเราไม่ได้ดูแลนะครับ ก็โดนส่วนใหญ่จะเป็นเพี้ยนะเพี้ยอ่อน นะครับ เพี้ยอ่อนเพี้ยหอย เพี้ยหอยนะเห็นไหมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาสตาร์เกิลจีมาเลยหน่อยนะครับ แล้วปุ๋ยผมก็ไม่ได้ให้เลยนะครับ พูดตรงๆก็คือไม่ได้แตะเลย ไม่ได้เดินเฉียดมาเลยนะครับ แถวนี้นะครับฮะเห็นไหม อันนั้นคือเพี้ยหอยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ กาบหอยแครงผมรู้วิธีเลี้ยงนะ ถ้าผมจะเลี้ยงแบบ ให้สวยเลยเนี่ย ก็เลี้ยงได้นะครับ แต่ว่า คือยังไง <laughs> ผมไม่ใช่สายนี้นะฮะก็เลยเลี้ยงไว้แค่ดูเล่นนะครับ ก็ตามมีตามเกิดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ รอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับ ก็ อยู่อย่างนี้นะครับ ด้วยจะอย่างที่บอกนะครับ หลาย ๆ อย่าง นะครับ โอเค ถ้าไม่เชื่อนะครับ ดูหยาดนะครับ นะครับ มันจะขึ้นอย่างนั้นเลยนะฮะเห็นไหมครับหยาด นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูแลนะครับ ส่วนนี้ นะครับ ขนาดมะข้าวมะแกงลิงนะครับ ขึ้นก็ต้องปล่อยให้เขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ตามมีตามเกิดในบางสายพันธุ์ นะครับ ในตะกร้าก็คือโตรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับ ก็ให้เขา ตามสภาพนะครับ ในบางจุดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็พามาดูกาบหอยแครงเนาะ ตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะฮะ นะฮะ นะครับ อันนี้คือเพี้ยอ่อนนะครับ จุดขาวๆนะครับ โอเคเนาะนะครับ ผมก็ตอบแล้วว่าหนึ่งก็คือ ตรงนี้แสงมันไม่มี2สตั๊กเกิลจีผมไม่ได้โรย3ปุ๋ยผมไม่ได้ใส่ นะครับ ตรงนี้ถ้าผมจะปรับก็คือผมต้องไปอัด เปลี่ยนเครื่องปลูกนะครับ แยกต้นกล้านะครับ แล้วก็ เปลี่ยนพื้นที่ใหม่นะเพื่อให้เขารับแสงมากกว่านี้นะครับ ให้เขาสร้างกาบขึ้นมานะครับ นี่คือวิธี ที่ผมควรจะต้องทำนะครับ แต่ ด้วยเวลาครับแยกต้นกล้ามาเข้าแกงลิงก็เป็น คนเดียวครับ ไม่รู้กี่ร้อยต้นแล้วนะครับ แต่มาตรงนี้ผมก็ คือเดี๋ยวใครถามใครอยากรู้ก็หลังไมค์แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ